ได้นะครับ ตลาดนัดคุ้มเกล้านะครับนะตรงหัวมุมตลาดเลี้ยวขวา
ครับ
ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปออกบึงบัวนะครับฉลองฉลองกรุง นะครับ
อ๋อนะครับ
มันจะมีวันเสาร์อาทิตย์ครับคนจะเยอะวันอาทิตย์นะครับผมเนี่ยดูของครับเนี่ยวินเทจ
อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อผ้าแนวอะไรครับ
และ ใช่ครับวินเทจครับผม
แนววินเทจครับ
วินเทจครับ มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่
อ๋อ
รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ
อ๋อครับนี่เยอะเลยนะครับนี่ฝั่งนี้
ร้านนี้นะครับร้านนี้เขามาจากภูเก็ตนะครับ
อ๋อ
เจ้าของร้านอยู่ภูเก็ต
อ๋อฝั่งนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่เขามาไกลและราคาย่อมเยานะครับเชิญได้
อ๋อครับผมตลาด
เชิญได้เชิญได้ตลาดนัดคุ้มเกล้า
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม โชคดีปีใหม่นะลูกค้าทุกคนนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีขาม้าก็มี
เสื้อผ้าแนววินเทจนะครับท่านผู้ชมอยากได้เสื้อผ้าแนวนี้นะ นี่ แนะนำเลย
เราอย่าไปซีเรียสลูกว่าแท้ไม่แท้หนูจำไว้นะหนึ่ง เราใส่แล้วเราต้องมั่นใจสักอย่างอันดับแรกมั่นใจก่อนลูก
อ๋อแท้แท้ไม่แท้ต้องยังไงนะ
ต้องมั่นใจครับมั่นใจทุกอย่างไม่ว่าคุณจะใส่เป็นหมื่นคุณก็กินข้าวทีละคำเดินทีละข้าวครับ
ต้องมั่นใจเหรอ เออ อ๋อ
มันไม่มีอะไรวิเศษครับ
เออมันไม่มีอะไร
ม โนขึ้นมาเอง
มาดูขึ้นมาเองไงโอ
ใช่อย่าไปยึดติดครับ
้ อย่าไปยึดติดว่าแท้ไม่แท้นะ
ใช่ครับผม
ใส่เราใส่แค่เราดูดีนะ
ขนาดกางเกงในคุณนะแท้ไหมที่คุณใส่อยู่ทุกวันนะรองเท้าคุณแบบเนี้ย
เออ
ง่ายๆรถออกมาทุกวันป้ายแดงเนี่ยครับแท้ไหม
เออ
คุณอย่าคิดอะไรมากมายลูกที่เกิดมาเด็กเกิดมาเนี่ย
อย่าคิดอะไร เออ
แท้ไหม เด็กใหม่แบบเนี้ยของใหม่เด็กใหม่อีก มันหลายอย่างไงมนุษย์เราโอเคนะครับผม
ครับผมโอเคครับ
อินไปหน่อย
ครับผม ถนนเจ้าคุณทหารนะครับตรงนี้ก็อยู่ในเขตของลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาที่ลาดกระบังนะ ตลาดคุ้มเกล้านะครับตรงนี้อยู่ในเขตของ ถนนเจ้าคุณทหารแล้วก็เขตลาดกระบังนะครับ วันนี้เราจะมาเดินตลาดมือสองนะผมไม่ค่อยได้มาที่นี่เพราะว่ามาไกลพอสมควรนะ ผมนั่งแอร์พอร์ตลิงก์มานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซอยนี้ซอยแรกนะแต่ว่าวันนี้ผมจะไปเริ่มต้นซอยสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยวนมาทางนี้นะครับ ไปเดินไปดูนะครับ ตลาดนี้ก็มีสองฝั่งนะฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดแนวของกินนะ ของกินของใช้แล้วก็มือสองที่เป็นพวกเสื้อผ้านะครับฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นค้าเค้ากันนะครับรวมถึงของเก่าด้วยนะ มือสองนะครับวันนี้เราจะเดินกันยาวๆนิดนึงนะ ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อากาศเย็นนะอากาศไม่ร้อนนะครับอากาศ เป็นใจมากแดดก็ยังแรงอยู่ผมมาประมาณสัก จะ5 โมงแล้วนะครับประมาณ4:30นะครับ ตลาดคุ้มเกล้าก็อยู่ในเขตของ ลาดกระบังนะครับ เดี๋ยวไปเดินซอยสุดท้ายก่อนนะ ดูกันยาวๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้เอาใจสำหรับท่านที่ ชอบตลาดแนว คลองถมมือสองนะครับ อันนี้เป็นซอยสุดท้ายนะครับ ของเก่ามือสองนะครับ อาจจะ เป็นตลาดที่ไม่ ใหญ่มากนะ ไม่ใหญ่มากเหมือนตลาดที่ผมเคยไปหลายๆที่นะครับ แต่ก็ถือว่ามีของเก่าเยอะอยู่นะ ส่วนเนี้ยจะเป็นของเก่าเยอะเลย เนี่ยครับ ของเก่าแนวนี้จะเป็นแนว สะสมนะครับ ของเก่าแนวหายาก จอบก็มี <laughs> เนี่ยมีแบบ มีกบใส่ไม้ด้วยนะ บางคนบอกว่าให้ผมถ่ายช้าๆนะ บางทีผมก็เดินไวนิดนึงนะ ผมก็รีบๆเพราะว่ามันร้อนนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูช้าๆแล้วกันนะครับ มีจอบ แล้วก็มีกบใส่ไม้นะ อันนี้รู้สึกจะเป็นกบใส่ไม้นะเนี่ย ขวานก็มีนะ ส่วนนี้ส่วนแรกนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น หลากหลายนะครับ ปั๊มน้ำก็มีนะ เครื่องเสียงก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเดินนิดนึงเพราะว่าได้ยินเสียงเพลงเหมือนเสียงเพลงลิขสิทธิ์ ผมพาเดินตลาดมือสองนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ เนี่ย รื้อกันเข้าไปอยากได้อันไหนรื้อเอา 40 50นะครับ ดู เดี๋ยวผมขอเก็บรูปหน่อยครับ อันนี้รู้สึกรูปสวยมากนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ่ายไปช้าๆนะครับ ส่วนมากของเก่าก็จะเป็นของที่ว่าเป็นของสะสมบ้าง ของหายากบ้าง ของเก่าๆ เนี่ยครับ ของเก่าหายากนะ ต้องมาตลาดนี้เลย คุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับท่านผู้ชมประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งนะครับ อันนี้ผมเดินรอบล็อกนี้ก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้ากางเกงยีน ของดีมีราคามันซุกซ่อนอยู่ในนี้แหละนะ เดินชิวๆวันนี้ก็อากาศ ร้อนนิดนึงนะแต่ลมมันแรง นะต่างจังหวัดก็น่าจะหนาวนะครับ ต้นเดือนของเดือนมกราคม 2568 นะครับ วันนี้ผมมาตลาดคุ้มเกล้าเป็น เดือนแรกของปีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินย้อนหลังนะ มาเมื่อกี้เดินตรงโน้นนะ นี่แต่พวกนี้ก็จะเป็นพวก ของใช้กระจุกกระจิกนะ
มันเป็นข้อสั้น
อุปกรณ์ขัดเงารถ น็อตรองเท้าเสื้อผ้านะครับฝั่งนั้น นี่ครับ อันนี้คือสีสันนะ ตลาดนี้มันมีวันไหนบ้างไม่รู้นะแต่ผมมาวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมก็ให้ถือเอาเป็นที่ผมมาแล้วกันนะ เพราะผมมาวันอาทิตย์นะครับ วันอื่นก็ไม่แน่ใจนะ แผงพระก็มีนะครับ อันนี้ก็ขายความศรัทธานะครับแผงพระ ตู้เซฟกางเกง เสื้อผ้า กางเกงน่าซื้อว่ะ เดี๋ยวนะ น่ามาซื้อนะ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อมือสองนะครับตัวละ40 บาทก็จะ ตัวแพงหน่อยก็จะด้านบนนะครับ ด้านหน้านี้40 บาทก็เป็นเสื้อ โลโก้เสื้อยืดที่มัน
ลืมขโมยหน้า
เป็นโลโก้ดังๆนิดนึงนะ อุปกรณ์สายไฟนะครับ เครื่องเสียงก็มีบ้างนะ อันนี้เป็นซอย เครื่องมือช่างก็มีนะครับ เป็น รู้สึกจะเป็นมือหนึ่ง นะครับไปเดินต่อไปนะครับ ตลาดมันจะมีไปถึงโน่นนะ ฝั่งโน้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมๆไปหลายๆซอยแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเป็นตลาดที่ ไม่กว้างใหญ่ หรือว่าของเยอะเท่าตลาดที่ผมเคยไปสักเท่าไหร่นะ แต่ผมก็อยากแนะนำนะครับ หลายๆที่นะครับ สำหรับท่านที่อยู่ฝั่งทาง ถนนเจ้าคุณทหารคุ้มเกล้าลาดกระบังนะ40 บาทนะครับ น้องๆหนูๆเข้ามาขายกันนะ ขออนุญาตนิดนึง นะครับ ปูขายอย่างนี้เลย20 บาทนะครับ โอ้
ตัว150 บาท
ก่อนการเกษตรนะครับมีดเสียม
มีมีด มีจอบมีเสียมครับอุปกรณ์การเกษตร
โอ้โห
มีเลื่อยก็มีนะครับ
ร้านนี้ไม่น่ามีเรื่องนะครับ <laughs> มีดเพียบเลย
ของยุทธยาแท้นะครับ
เดี๋ยว
นี่เป็นภาพวาดครับ
ร้านนี้ก็
วาดฝีมือมากครับ
โอ้โห
ขายกันถูกครับ
ภาพวาดเองนะครับ
ภาพวาดครับผม
อันนี้ก็
คนไปประดับในห้องน้ำก็ได้
อยู่ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ
นี่
โอ้เขามีอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
ใส่หีบสมบัติครับ ใส่ทองใส่อะไรได้หมดเลยนะ
โอ้
นี่ครับ นี่ อันนี้ไปซ่อนเมียได้ ซ่อนผัวได้เนี่ยเห็นไหม
<laughs>
นี่ครับผม
เนี่ยครับอยู่ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูมีด
มาได้เลยครับ มีครบทุกอย่างนะครับ
นี่ มีดเขามีทุกไซส์นะครับท่านผู้ชมก็คือแบบ
จอบเสียมมีมาครบเลย
รวมถึงมีดอุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะ
อุปกรณ์การเกษตรมีดจอบเสียมมันมีครบ
มีดจอบเสียมเนี่ย
ของแท้แน่นอนครับผม
มีทั้งเคียวทั้งฉมวกนะฉมวกก็มีเสียมก็มี คราดก็มีพลั่ว ที่ตัดหยวกกล้วยนี่อันนี้งานตัด
งานทำมือตีมือหมดเลย
กิ่ง โอ้โห
นี่ หากหญ้าใส่ด้าม
อ๋ออันนี้เขาเรียก
หากหญ้าครับได้งานไวอันนี้คมสองคมนะครับ
โอ้อันนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ที่
จอบขยันสกายแลบแล้วแต่
จอบขยัน <laughs> จอบขยัน
แต่ละภาคเขาจะเรียกกัน
<laughs>
นี่กระแทกรากไม้นี่ขุดดินลูกรังนี่หนอกล้วยนี่สุดยอด
โอ้โห
เด็กแหนบรถ18 ล้อเลยครับนี่
งาน handmade ทั้งนั้นเลย
งานนี้
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
ครับผม
รับชมทางพจน์คนยโสนะครับ มาตลาดนี้บ่อยนะครับ
ครับมาทุกวัน อาทิตย์นะครับ
มาทุกวันอาทิตย์นะครับ
อยู่ล็อก917มาอุดหนุนได้เลยนะครับ
917นะ อ๋อมาอุดหนุนได้ <laughs> พ่อค้าเชียร์เต็มที่
ครับผม
<laughs> เนี่ยครับก็คือบรรยากาศนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็คึกคักเดี๋ยวคนอีกสักหน่อยคนมานะ ตอนนี้ก็เริ่มเดินแล้วล่ะแต่ยังไม่ค่อย เท่าไหร่นะ
นิ่มมากเลยครับ
<laughs> อันนี้เป็น เหมือน พวกที่เป็น โกดังญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นประเภท ของ มือสองนะ ถ้าไม่คิดมากก็ซื้อไปเล่นได้60เดี๋ยวผมดูฝั่งโน้นหน่อยนะคนเริ่มเยอะแล้วครับท่านผู้ชม ขออภัยนิดนึง นี่ฝั่งนี้ งานเข้าแบบโอ้โห งานอลังการนะ งานอันนี้เป็นงานตกแต่งนะ
เล่นยาด้วย เลิกแล้ว
เป็นงานตกแต่งนะครับ สวยมาก
เช้าทำมากิน นอน แต่ก็มี
เครื่องดนตรีก็มีนะครับ นี่ อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นงานสะสมงานตกแต่งบ้านนะ เนี่ยอย่างนี้มันไม่ใช่เก่าแล้วเก่าเลยนะครับนะ มีราคานะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นอย่างเงี้ย แต่ละชิ้นนี่ก็คือแบบเหมือนคนตามหาแล้วคนก็จะมาซื้อนะ
ค่ะ
เขาก็จะไปสะสมหรือว่าไปตกแต่งบ้านนะครับ บางคนเขารักของเก่าๆแบบนี้นะครับนะ อย่างอันเนี้ยเป็นทีวีเก่า Family นะ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ผมอ่านถูกไหมเนี่ยไม่ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ตัวละ600ค่ะ วัสดุเป็นอัลลอยนะ พี่ลองจับดูก่อนได้นะ แบตเตอรี่อยู่ได้เกิน5 ชั่วโมงแน่นอน
นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าบ้าง มี FC ท่านหนึ่งบอกผมว่าให้ถ่ายช้าๆหน่อย ผมก็จะพยายามเดินช้าๆนะ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ก็มีเหมือนกันนะครับ คือทุกตลาดจะต้องมีนะ มันมีสองฝั่งนะผมอาจจะวูบไปวูบมานะ วันนี้ไม่ร้อนก็อาจจะเดินช้าหน่อยนะครับ พวกอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นี่คือทุกตลาดจะต้องมีนะแล้วก็พวกเครื่องมือช่างเนี่ย อุปกรณ์ช่างต่างๆนะครับ นี่ เห็นไหม พวกจานเจียหินเจียเนี่ยแต่ถ้า แนะนำตลาดอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาด ตลาดอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ ตลาดกลางบางแก้วนะครับ ก็จะเป็นแหล่งรวมของเครื่องมือช่างเลยนะ ที่นั่นก็แนะนำเลยนะครับ ไปรับชมคลิปเก่าๆผมได้นะ แล้วก็ ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดที่กลางๆนะครับนะ ไม่ใหญ่มาก แต่ของเก่าก็มีเยอะอยู่ เนี่ยมันมีหลากหลายมากๆเลย ถือว่าเป็นการพาชมแนะนำตลาดแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมและติดตามรับชมนะครับ ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ อันนี้ซอยที่สุดท้ายนะ ซอย ผมเดินซอยสุดท้ายเลย พระเครื่องก็มีนะ ก็เป็นพวก อันนี้เป็นเครื่องครัว คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะตัดคลิปเป็นหลายๆคลิปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ ดูกันไปยาวๆนะครับ ไอ้ตรงกลางรู้สึกมันจะเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะ พวกริมๆนี้ก็จะเป็นแนวคลองถมนะครับ นี่พวก กล้องถ่ายรูปก็มีนะครับ เครื่องคิดเลขก็มี อันนี้ก็จะเป็น เครื่องมือช่างนะครับ ประเภท เครื่องมือญี่ปุ่นนะ เนี่ย ลายตลาดเลย บางทีก็จะเป็นพ่อค้าเดิมๆนะก็จะหมุนเวียนไปตลาดนั้นตลาดนี้บางทีไปเจอพ่อค้าเก่าๆก็มีนะครับ เนี่ยประเภทไขควงประเภทครีมนะครับ นี่ ของญี่ปุ่นนะครับ นี่เป็น เครื่องมือช่างญี่ปุ่นนะ เขาเน้นเรื่องพวกเหล็กไงเหล็กของญี่ปุ่นมัน ใช้งานดีอะนะ เป็นเครื่องมือช่างที่ มันทนนะครับ เหล็กมันดี ถึงจะเป็นมือสองแต่ก็เป็นเหล็กดีนะครับ ถังแก๊สก็มีนะ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ โอ้ นะครับ อันนี้ก็เป็นซอยสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราไปเดินซอยที่สอง
แม่ไม้ไฮเทคใช้แฮดดีอาวุธสองวิธี ไม่มีทางเข้า
ตลาดนัดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับอันนี้วันอาทิตย์นะครับผมมาวันอาทิตย์นะท่านผู้ชม ของเก่า เครื่องมือช่างแล้วก็พวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ ของสะสมงานสะสมนี่เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาของโมเดลญี่ปุ่นนะครับ ไปเดินไปทางโน้น อันนี้เป็นเสื้อผ้านะ50 บาททุกตัวเลย 2XL เสื้อผ้าสวยอยู่นะ ตัวใหญ่ด้วยนะ มาดูทางนี้ เนี่ยเขาเลือกอะไรกันอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายคู่เท่าไหร่นะ คู่ละ60นะ40 บาทก็มีนะ อันนี้2 คู่80 บาท คู่ละ60นะ2 คู่100ฝั่งโน้นนะ เป็นรองเท้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นรองเท้าเหมือนกันนะครับ มือสองมันก็มีหลายเกรดนะบางทีมันก็จะเป็น ประมาณว่าไม่เก่ามากนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเก่าระดับไหนบ้างนะสำหรับมือสองนะครับ เดินดูไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ อยู่แถวถนนเจ้าคุณทหารนะครับผม เดี๋ยวผมเดินไปสุดตรงโน้นก่อนนะครับ เสื้อผ้ามือสองก็เยอะเลยนะเนี่ยแต่ละซอยเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปตามซอยนี้ เดี๋ยวค่อยเดินไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเอาไงดี <laughs> เดี๋ยวเดินไปดูซอย ที่สองก่อน เมื่อกี้ผมเดินมาซอยสุดท้ายนะครับ จริงๆเราต้องเดินซอยแรกนะแต่วันนี้เราเดินซอย เดี๋ยวเราไปซอยนี้แล้วกันนะ ตรงกลางก็ค่อนข้างจะเป็นตลาดที่ สลับไปด้วยตลาดมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งไม่ใช่มือสองนะ อ๋อนี่เป็นปลั๊กไฟ <laughs> นี่ครับคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอะไร ช่างต่างๆนะเนี่ย สายไฟนะครับ โอ้อันนี้มันเป็นนี่นี่หว่า เป็นเครื่องมือช่างนะเนี่ย อ๋อเป็นพวกอะไหล่ พัดลมนะเดี๋ยวเราต้องมาซื้อซะหน่อย
รถยนต์ครับ